ส่วนที่จังหวัดยะลานะครับ นายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณตนและสวนสนามยุวกาชาดเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสอง ปี ยุวกาชาดไทย โดยมีนายอานัทมีบุญ ศึกษาธิการจังหวัดยะลา ผู้บังคับบัญชายุวกาชาดเจ้าหน้าที่ยุวกาชาดและสมาชิกยุวกาชาดในจังหวัดยะลากว่า สามร้อย คนเข้าร่วมที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ยะลาครับ
ทางนี้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดยะลาโดยกลุ่มลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียนจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตผู้ก่อตั้งกิจการยุวกาชาดขึ้นในประเทศไทยและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยที่ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักงานยุวกาชาดสภากาชาดไทยพัฒนาเยาวชนทั้งในระบบและนอกระบบการศึกษาให้มีความรู้สามารถพึ่งพาตนเองและบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมปัจจุบันกิจการยุวกาชาดได้แพร่หลายไปยังกลุ่มเยาวชนทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ